Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนครนนท์นิวกันอีกเช่นเคยนะคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายไปชมกันเลยค่ะ เทศบาลนครนนทบุรีร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองนนทบุรีลงพื้นที่เชิงรุกตรวจคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้แก่สถานที่เสี่ยงจำนวน สี่ แห่งได้แก่ไอฟิตเนสจำนวน แปด รายตลาดประชานิเวศ สาม จำนวน สามสิบ รายวินรถจักรยานยนต์รับจ้างซอยแผ่นดินทองจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายและวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์จำนวน ยี่สิบสาม รายสำหรับผลการตรวจหาเชื้อผลตรวจคือไม่พบผู้ติดเชื้อและได้ให้คำแนะนำแก่ผู้ค้าผู้ประกอบการวินรถจักรยานยนต์และประชาชนทั่วไปให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดเจ้าหน้าที่วัดไข้และแจกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบริเวณศาลหลักเมืองนนทบุรีเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนที่มาไหว้ศาลหลักเมืองเนื่องในเทศกาลตรุษจีนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ กองวิชาการและแผนงานจัดการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลนครนนทบุรีครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายประวีแสงแก้วเป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการท้องถิ่นจังหวัดนนทบุรีธนารักษ์จังหวัดนนทบุรีและผู้แทนประชาคมชุมชนนครนนทบุรีเข้าร่วมการประชุมโดยมีวาระการประชุมที่สำคัญอาทิพิจารณาร่างแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มเติมฉบับที่สองเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ณ ห้องประชุม หนึ่ง ชั้น สอง สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร สอง และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการพัฒนาความสะอาดจัดเก็บมูลฝอยและวัชพืชภายในคลองบางตลาดบริเวณสุเหร่าดารุนอิสลามซอยทรายทองคลองบางตลาดคลองบางขุนเทียนบริเวณข้างวัดนครอินทร์และคลองบางธรณีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและลดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle.